สวัสดีครับ เราไปดูวิธีการจองคิวออนไลน์นะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ ถูก ลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือถูกหวยนั่นเองครับผมก็คือเรา ก่อนจะที่จะเข้าไปนะครับรับเงินนะครับ เราต้องทำการจองคิวนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูครับผมก็เข้าไปที่เว็บไซต์ GLO นะครับของสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับผมแล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับ แล้วก็เราก็กดไปที่ ระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เมนูถัดมานะครับก็จะขึ้นบริการอิเล็กทรอนิกส์ e-service เนี่ยครับผมก็จะมีให้กดที่บริการจองคิวออนไลน์นะครับ วงเล็บรับเงินรางวัลนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับผู้ขอรับเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองครับผมกดเข้าไปนะครับ เข้ามาถึงเมนูถัดมานะครับ ก็จะเจอวัตถุประสงค์นะครับ ตรงนี้เราก็ ตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับ กดที่ตกลงนะครับผม แล้วก็จะเจอเงื่อนไขนะครับ การจองคิวออนไลน์นะครับ ก็คือรับเงินรางวัลนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดู ทีละส่วนกันนะครับ ผมก็จะกล่าวในส่วนที่จำเป็นนะครับ ก็คือว่าสามารถจองคิวล่วงหน้าได้อย่างน้อย 1 วันนะครับ แต่ไม่เกิน วันออกรางวัล สลากของงวดถัดไปนั่นเองครับผม แล้วก็อันที่ 2 คือจองคิวออนไลน์ ได้วันละ 1 คิวต่อ 1 ท่านนะครับ แล้วก็จำนวนสลากไม่เกิน100 ฉบับนั่นเองครับผม แล้วก็อันที่ 3 คือให้บริการวันละ 65,000 ฉบับนะครับ โดยแบ่งเป็นช่วงเช้านะครับ ก็คือ 7:30 ถึงเที่ยงนะครับจำนวน 4,500 ฉบับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ ตั้งแต่เวลาเที่ยงนะครับ ถึงเวลาบ่าย2นะครับผมจำนวนอีก 20,000 ฉบับ ตรงนี้คือคิวที่เข้าไปรับเงินรางวัลนะครับผม แล้วก็ ตัวต่อมาครับคือสามารถยกเลิกการจองคิวออนไลน์ได้นะครับ คือหากไม่ เข้ารับบริการนั่นเองครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ก็เลื่อนลงมาข้างล่างให้กดที่ตกลงได้เลยครับ เดี๋ยวส่วนอื่นๆก็รบกวนพี่ๆก็ท่านใดก็สามารถอ่านได้นะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามไปแล้วก็กดที่ตกลงได้เลยครับ ลำดับถัดมานะครับ การจองคิวนะครับ การรับเงินรางวัลนะครับ จองคิวออนไลน์ก็คือจะมี วันที่นะครับ วันที่แล้วก็วันเดือนปีนะครับ จองเวลานะครับ ช่วงเช้านะครับ 7:30 ถึงเที่ยงนะครับ ช่วงบ่ายเที่ยงถึง2โมงบ่าย2นะครับผม หรือ 14 นาฬิกานั่นเองครับผม แล้วก็จะเลือกวันเวลาตามที่สะดวกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตามที่เงื่อนไขระบุไว้นะครับ 45,000 ฉบับ แล้วก็จำนวนคนที่จองไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะตามที่เหลือว่างมากกันตามลดหลั่งกันไปนะครับ แล้วก็ส่วน ก็จองได้ทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ตามที่มีระบุนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างวันที่ 23 นะครับผม 23 เป็นช่วงบ่ายนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เลือกวันเวลาที่เราสะดวกนะครับ แล้วก็เลือกเข้าไปครับตรง มาดูหน้าถัดมานะครับ ก็จะเป็นจองคิวออนไลน์ครับรางวัลวันที่นะครับที่เราเลือกไว้นะครับ วันที่แล้วก็ช่วงเวลาที่เราเลือกไว้ครับ แล้วก็รหัสบัตรประชาชนตรงนี้ให้ใส่ครับเป็นเลขบัตรประชาชนเรานะครับ หรือใครไม่มีบัตรก็ใส่หนังสือเดินทางนะครับ แล้วก็อายุนะครับใส่เข้าไปครับ แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลใส่ตามความเป็นจริงนะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับ แล้วก็จำนวนสลากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแดงๆคือสลากไม่เกิน 100 ฉบับนั่นเองครับผม ตรงนี้ก็ระบุไปด้วยครับ ถูก 1 ฉบับก็ใส่ 1 ครับ ถูก 2 ก็ใส่ 2 ครับ ตามจำนวนฉบับที่เราถูกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กดฉันไม่ใช่ โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับผม เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ ก็จะเจอหน้าตา QR code ตัวนี้ครับ ก็คือจะเป็นชื่อเรานะครับ ให้สำรวจแล้วก็ ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็วันเวลาที่เราเลือกไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ผมเลือกไว้นะครับ แล้วก็ จับภาพหน้าจอเพื่อติดต่อกับสำนักงานตรงนี้ให้จับภาพหน้าจอไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับของการจองคิวออนไลน์นะครับ ส่วนวิธีการตรวจสอบการจองคิวนะครับ ที่เราจองคิวไว้ครับว่าเราต้องการตรวจสอบว่าถูกต้องหรือเปล่า หรือว่ายังไงเรากดที่ตรวจสอบตรงนี้ครับ เมนูที่ว่าด้านขวานะครับ กดตรวจสอบการจองคิวกดเข้าไปครับผม ก็จะเจอ ตามนี้เลยนะครับ ก็คือให้เราให้ใส่บัตรประชาชนนะครับ หรือหนังสือเดินทางนะครับ แล้วก็กดคำว่าค้นหาได้เลยครับผม กดเมนูค้นหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ลำดับถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเจอ ชื่อนะครับ ชื่อเรานะครับ แล้วก็วันเวลานะครับที่เราทำการจองไว้ถ้าทำการลบ ยกเลิกเราให้กด คำสั่งนี้ยกเลิกนะครับ แต่ถ้าเราต้องการตรวจสอบแล้วก็กดที่ QR code ตัวนี้ครับ ก็จะโชว์ ภาพอย่างที่เราจองไว้นะครับ ผมตัวเป็นตัว QR code ถ้ากดยกเลิกให้กดยกเลิกตรงคำสั่งนี้ได้เลยครับผม แล้วก็จะขึ้นหน้าจอว่ายกเลิกการจองใช่ไหมแล้วก็กดใช่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการยกเลิกการจองคิวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ก็กดตกลงได้เลยครับ ก็จะเป็นอันเสร็จ แค่นี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับพี่ๆ แล้วก็ ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็ไว้ผมจะนำเสนอคลิป ที่มีประโยชน์นำเสนอกันต่อไปครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ